มาจ้ะทุกคนมากินตำถั่ว ทอดปลาเก๋าจ้ามาจ้ามากินด้วยกันแซ่บๆจ้า กินน้ำแม่วาเลยจ้าทุกคนจ้า มีใส่กรอกอีสานหน่อยๆน้ำใจพี่น้องมากินนำกันจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องแม่วาคนอุบลพาแซ่บพากินตำถั่วดิพี่น้องตำถั่วแล้วก็
สวัสดีจ้ะ พ่อกิน
อันนี้ทอดปลาเก๋า น
แกะปลาให้หน่อยสิ
ี่ผักเขามีมะระจ้ะพี่น้องจ้ามะระขี้นกกินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า
มีไส้กรอกอีสานน้อยด้วย
ไส้กรอกอีสานน้อยอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่เห็นเลย ข้างหน้านิดนึง แกะปลาให้ทิพย์ เฮ้ยทำไมที่ต่ำทำไมเขาไม่ดูสูงวะเนี่ย ตี ปลามันจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน
พริกเยอะมาก
มาจ้า ดูไม่ใส่ มาชิดนึง กินข้าวเหนียวด้วยกันก่อนแล้วกินไม่หมด พี่น้องแซ่บๆจ้ะตำถั่ว เข้มข้น
วันนี้ปากแดงทั้งคู่
แล้วกินแป๊บนึงก็ออกอ่ะ
ปาก
วันนี้มะระอ่อน
กินมาละแรงมาก
ขมมาก นี่ทุกกินไม่หมดเท่านี้
ถ้ากินแรงจะขม
นี่ไงเนี่ย มะเขือเล็กๆ ที่แรกไม่เปรี้ยวแต่บีบมะนาวใส่เปรี้ยวเลย
กินปลาเก๋า
มีกระเจี๊ยบน้ำใจพี่น้องกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอ่อนๆ ถั่วเยอะนะตำลงไปมันยุบ
ฟัง
ปลาเก๋าก้างจะเยอะกว่าปลาแดงปลาแดงก้างน้อยกว่ามั้ง
นึกว่าติดออกมา ไม่รู้
ปลามันก้างเยอะเลยปลาทุกอย่างมีก้าง
พี่คิดอยู่เนี่ย <laughs> ว่าจะพูดอยู่ ขึ้นชื่อว่าเป็นปลาก็ก้างเยอะ ส่วนใหญ่ ใช่
ไส้กรอกอีสานน้อย
มันลูกอะไรเล็ก
แซ่บจ้ะ เปรี้ยว นี่เปรี้ยวนำเลย เนี่ยมะนาวแค่สิบเนี่ยน้ำเยอะมาก มะเขือเทศด้วย
พี่หนูซื้อมาปะ
ไม่ใช่อันที่ลูกเล็กแม่ซื้อมาอันก่อนเหลือสองมีสองลูกมันยังใช้ไม่หมด
อืม
มีมะเขือน้ำจ้ะพี่น้อง มันข้าวหมดไหม
ไม่รู้แต่ไม่รู้เลย
ข้าวเหลือนิดนึง
โอ๊ะ
อะไร
กัดนิ้วตัวเอง
แซ่บพี่น้อง แต่ว่าออกสมนิดนึงออกสมน้ำ
เปรี้ยวเข็ดฟัน
นี่ปลา กินนี่ เรียบายดีมาก มะเขือเปราะ
มันจะออกแล้วนะ อ่อน
อ่อนแต่หวานเนาะ
เจ็บเหงือก มันเป็นเหมือนบวมๆหน่อย เหงือกบวมๆ
แล้วร้อนในอ่ะร้อนในสิจะไปกินยาแก้ร้อนใน มันจะฟ้าทะลายโจรต้องซื้อพวกใบหอมมาเลยซื้อมาแก้ร้อนใน ซื้อมาไว้ ว่าแล้วพวกกินพวกเผ็ดพวกอะไรเนี่ยแล้วทุกอย่างของผัดนั่นแหละคนทอดแต่มันร้อนใน
กินน้ำน้อยอะ รู้เลยอะ
ตำถั่วก็สบายดี
ก็บอกว่ามันจะออกแล้วเนี่ยแต่มากินก่อนเนี่ย
แซ่บ
เปรี้ยวจนแบบเขียวฟัน
ว่าไม่ถึงไม่เปรี้ยวมีมะนาวไปอีก เฮ้ย ปลามั้ย
ไม่เอา ไม่ค่อยชอบ
ปลากระตำถั่วคุยอย่างนี้จะแซ่บ ปลาคุยถั่วตำถั่ว เจ็บ เจ็บลดความดันจ้ะพี่น้อง แซ่บหลาย อร่อยมาก ต้องใช้ปลาหมดตัวเดียว ว่ากินไส้อั่วกินผัก
เราพูดเหมือนกระซิบกันเลยเนาะ
เหรอ เหรอปลา
สงสัยปลากินตัวเดียว
เหรอ
ถ้าพูดแบบเนี้ย แม่ข้าวเหนียวจะไป
ขมดีค่ะพี่น้อง ขมกับทุกทีอ่ะปกติขมแบบอลัมอลัมแต่ขมแบบ แบบขมมาก
กี้หู
ขมจน ขมขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นหู
อยากกินน้ำ
หมดละ ทำตัวหมดละ
แซ่บ
เอาแต่ผัก
เดี๋ยวไปแล้วจ้ะ ฝากช่องแม่วาคนอุบลพาแซ่บด้วยนะจ๊ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามจ้า ปลาเก็บไปกินมื้ออื่น ไปแล้วจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
สวัสดีจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามารับชมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไว้ด้วยจ้ะพี่น้องไปเลยจ้าบ๊ายบาย